เพื่อนอ่ะสวยมา คูณรอบที่หนึ่ง เฮ้ยไม่คูณ นี่คูณสอง คูณสิบมา คูณยี่สิบมาเพื่อน เอาเอาดิเอา คูณหนึ่งร้อยนะทุกคนมีอีกไหมมาดิครับ คูณสองร้อยมาแล้วนะทุกคนนะอื ได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ได้กำไรมาประมาณห้าร้อยเนี่ยทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ <coughs> วันนี้นะเราก็อยู่ที่เกม Candy Pop นั่นเองนะเพื่อนๆนะก็ยังอยู่ที่ระดับที่สองหรือว่าด่านที่สองกันอยู่นะคะทุกคนยังไปไม่ถึงด่านที่สามกันเลยนะทุกคนนะมามาดูกันว่าวันนี้นะเราจะสามารถได้กำไรจาก Candy Pop เนี่ยไปเท่าไหร่ขอไม่คาดหวังก็แล้วกันนะไม่ได้เล่นหลายวันและวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นดูนะเพื่อนๆเกมนี้นะขั้นต่ำอย่างที่บอกไว้เลยหกบาทเท่านั้นทุกคนขั้นต่ำอยู่ที่หกบาทนะเราก็จะมาหมุนอัตโนมัติไปสักยี่สิบห้ารอบนะคะเบ็ดสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงเราตัวใหญ่เกินไปทุกคน อ่ะโอเค มาดูกันว่าจะได้กำไรจาก Candy Pop หรือเปล่าวันนี้ขอเล่นแบบชิลๆนะคะขอแบบไม่คาดหวังอะไรเยอะแยะก็แล้วกันตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงสามสิบเจ็ดละ จะใช้เวลาทำกำไรเท่าไหร่เนี่ย อุ๊ย คูณร้อยเพื่อนๆโอ้โหเราได้โบนัสนะทุกคน สวยได้มาหกเหรียญนะเพื่อนนะเราได้โบนัสนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะทุกคนมันจะอยู่ด้านนี้รางวัลโบนัสนะคะแพงที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเค้กนะเพื่อนถูกสุดก็จะเป็นลูกอมนะคะ ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะนี่นี่เห็นปะเออ เนี่ยเราได้แต่ตัวถูกอ่ะ อืม อ่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มานะคะสองร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะอ่า ปั่นกันต่อนะคะกำไรสองร้อยใช้กำไรปั่นกันก่อนก็แล้วกันนะทุกคนนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะนะคะ ดูเอามันก็พอนะคะเด็กๆ <coughs> มาแคนดี้ป๊อปนี่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนคล้ายๆแคนดี้ใน พี จี เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ย คูณร้อย คูณสองร้อยมาแล้วเพื่อนๆได้มาร้อยสี่บาทเองอะนะได้มาร้อยสี่บาทเองนะคะทุกคน อือหือว่าไงรอบที่หนึ่ง ชึบอุ้ย มาเพิ่มเบ็ดกันสักนิดนึงนะคะ เป็นเบ็ดยี่สิบสี่บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าได้กำไรมากกว่านี้ก็จะเพิ่มเบ็ดขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆ เงียบกริบเลยจ้า ตอนนี้นะคะทุกคน ทำเชิงเหมือนแบบจะจ่ายอะไรยังไง มันอาจจะแบบดูเชิงเราก็ได้เพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ดูเชิงมันเหมือนกัน <laughs> เอาได้มาแค่สิบบาทเอง เบ็ดยี่สิบสี่บาทเลยนะ จ่ายน้อยจัง มาเดี๋ยวเรานะคะจะหมุนออโต้ไปสิบรอบ ปึ๊บ มาคูณสอง คูณสอง คูณสิบนะเพื่อนๆ มีอีกไหม โอ้โห ไม่ต่อเนื่องว่ะทุกคน อุ้ยสวยเกือบหมดแผงเลยอะ ได้มาสิบหกบาทนะคะ เพิ่มมาอีก คูณ คูณ คูณสิบ มีคูณร้อยไหมเอ้ย คูณยี่สิบแล้วยังไม่คูณร้อยนานเพื่อน คูณยี่สิบแล้วก็จะมาคูณร้อย คูณร้อยนะทุกคน คูณสอง เอ้า ได้มาสองร้อยอ่ะ โอเค ยังได้อยู่นะเพื่อน กำไรสักร้อยสองร้อยก็ ก็ดีอ่ะนะ ดีกว่าไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ แต่เดี๋ยวจะขอเล่นไปอีกสักนิดนึง มันยังน้อยไป อืม มาดูกันนะคะ มันเริ่มเงียบแล้วเพื่อนๆไปเพิ่มเบ็ดสามสิบบาทนะคะ มา หมุนออโต้ไปสิบรอบ
พักแว่นลัดกองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันมุนเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาต
อือหือกำไรไปแล้วจ้า สวยปึ๊บ มารอบที่หนึ่ง รอบที่สองมา โอ้โห ได้มาสิบบาททุกคน สวย มาลูก อืมอย่างนั้นแหละสิบสี่บาท มาคูณสองคูณสอง คูณสิบมาแล้วทุกคน โอ้ยทำไมสีส้มไม่มาแทนสีเขียววะเพื่อนๆไม่งั้นเราได้แล้วนะเออ ไปเพิ่มเบ็ดหกสิบไปเลยละกันไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสามสิบก่อนมันเยอะไปนะเพื่อน ขอเบ็ดสามสิบก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่มเป็นเบ็ดหกสิบนะคะ ปึ๊บอือหือ เอาลูกเอาเอาลูกเอา มา ดีไหล ไหลสวยมาคูณสิบแล้ว โอ้โห สามสิบสามบาทนะคะทุกคน แดงส้มแดงส้ม แดงมาลูก ส้มโอ้โห อ่าโอเคมาคูณสองโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นเบ็ดหกสิบละ มันจ่ายน้อยเกินไปนะคะทุกคน สวย อือหือ เอาลูกเอา คือแบบอืมนะ อย่างนั้นแหละสวยมาลูกคูณสองไป นะระหว่างนี้นะแบบ ปล่อยให้มันหมุนกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่แบบสนใจนะอยากมาลองเล่นเกม Candy Pop นะหรือว่าดูรีวิวเกมที่เราแบบเคยลงไปแล้วนะอยากเล่นเกมอื่นๆในค่ายอื่นอะไรเงี้ยนะคะก็ หาที่สมัครไม่เจอนะทุกคนมันง่ายๆเลยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็แค่กดคลิกเข้าลิงก์กันเข้าไปเลยนะทุกคนนะสมัคร user ฟรีนะเพื่อนๆตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยนะเพียงแค่เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้นะทุกคนแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เข้ากลุ่มอ่า Bonus Time ของเราด้วยนะแล้วในกลุ่มเนี่ยก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีกันทุกวันเลยนะเพื่อนนะ อย่าพลาดอ่ะเออแค่นั้นเลยนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยเนาะ เดี๋ยวเนี่ยถ้าเราแบบเล่นเสร็จอ่ะอาจจะไปแจกเครดิตฟรีในกลุ่มก็ได้นะเพื่อนในกลุ่มรอกันได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเล่นอีกสักพักหนึ่งน่าจะเลิกแล้วแหละนะนะถ้ามันไม่ได้กำไรนะทุกคนอย่างน้อยเราก็ตอนนี้ก็เราก็เลยตอนนี้นะคะเราก็ยังแบบไม่ได้ไม่เสียสักเท่าไหร่คูณยี่สิบ โอ้โห จะไหลหน่อยก็ไม่ได้เลย สวยมา
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี พักแว่นลัดกองอยู่กระนองกลาง
เดี๋ยวโหมด auto จะเพิ่มเป็น bet หกสิบนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเป็น bet หกสิบกันนะคะ
เรื่องของปลาตามลำคลองต้มจืดต้มเทละลดมุมนาละได้มาครึ่งชามต้มใส่ใบมะขามกินกันกวยเคน้ำพริกมีมะกอกกินดอกสะเดาเขาขัวลาบ
อือหือ
ไปตับมาริงกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกระดองเมาส่วนเมา
ปึ๊บ เอาเอาลูกเอาคูณสอง มาแล้วคูณสิบไปดินะคะมีอีกแล้วโอ้โหไม่มีว่ะสีแดงมันคั่นไอตัวสีเขียวไว้ค่ะทุกคนมันเลยไม่ไหลลงมานะเพื่อนตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าร้อยนะยังไม่ขาดทุนขาดทุนไปแค่ร้อยเดียวเองมาปรับเป็นเบ็ดหกสิบก็แล้วกันมาได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละต้องต้องดูแล้วล่ะนะทุกคน ปึ๊บมา
เมื่อครั้งน้ำอีนาง
เอาลูกเอา
จำได้ไหมเราก็ทุ่งหัว
สวยคูณสิบ
คน
โอ้ย ได้มาเก้าสิบห้าบาทเองนะเพื่อนๆอ่ะสวยมาคูณรอบที่หนึ่ง เฮ้ยไม่คูณนี่คูณสอง คูณสิบมา คูณยี่สิบมาเพื่อนๆ เอาเอาดิเอา คูณหนึ่งร้อยนะทุกคนมีอีกไหม มาดิครับคูณสองร้อยมาแล้วนะทุกคนนะอืมได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ได้กำไรมาประมาณห้าร้อยเนี่ยทุกคนใช่ป่ะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเรานะจะ พอละกันนะคะหลังจากที่ใช้เวลาเล่นมาประมาณสิบกว่านาทีนะคะเพื่อนได้กำไรประมาณห้าร้อย สี่ห้าร้อยนี่ก็โอเคแล้วนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากมาเล่นเกม Candy Pop นะคะก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มด้วยนะเพื่อนนะนะก็เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆนะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวให้มันอ่ะน่าจะไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวจัดตัดจบเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆ